สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาที่ วัดสุทธารามนะครับก็ ซอยสมเด็จพระเจ้าตากสินสิบเก้านะครับฝั่งธนบุรี วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคลภายในวัดนะครับวัดสุทธานะครับอยู่ในกรุงเทพนะเพื่อนๆอยู่ฝั่งธนบุรีตากสินสิบเก้านะครับถ้าใครจะมาครับนี่ครับ เข้ามาปากซอยแล้วครับก็นั่งรถ มอเตอร์ไซค์ไปอีก สิบบาทเพื่อนๆถึงวัดเลย ถ้าเพื่อนๆเดินก็ได้เหมือนกันแต่ก็ไกลพอสมควร นี่ครับนั่งรถวินอยู่ตรงนี้ สิบบาทเพื่อนๆถึงวัดเลย ภายในวัดก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ให้เราขอพรได้แล้วก็มีวัตถุมงคลครับ สำหรับ เพื่อนคนไหนที่ จะไปขอพรท้าวเวสสุวรรณ ที่อยู่ไกลๆก็อาจจะไม่สะดวกก็มาที่นี่ก็ได้นะครับในกรุงเทพ ที่วัดสุทธานะครับ ตากสินสิบเก้า วัดสุทธาราม ซอยสมเด็จพระเจ้าตากสินสิบเก้านะครับเพื่อนๆมากันได้เลยคนมาเยอะมาก ไปด้วยกันนะครับวันนี้ หลังจากมาถึง ซอยสมเด็จพระเจ้าตากสินสิบเก้านะครับ ผมก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามา สิบบาทครับเพื่อนๆไม่ไกลนะครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับ วัดสุทธารามนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมวัตถุมงคลแล้วก็ไปกราบขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับตามผมมานะครับเพื่อนๆ เรามาถึงที่เลยวันนี้ วัดสุทธาก็ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆสำหรับ ความศักดิ์สิทธิ์ของ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขึ้นชื่อเลยทีเดียว นี่ครับเข้ามาก็เห็นเลยครับ ตั้งตารางงานเลยครับผู้คนเยอะมากนะครับ สำหรับพระพิสารประชานาถเจ้าวาดวัดสุทธารามก็บอกว่าท้าวเวสสุวรรณของทางวัด สุทธารามก็มีอยู่สององค์นะครับเพื่อนๆ คือองค์เล็กเททองเมื่อวันที่สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบ ประกอบกับมีประชาชนเข้ามาทำบุญกับวัดต่อเนื่อง เงินส่วนหนึ่งได้นำมาใช้ประโยชน์ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตที่ด้อยโอกาสนะครับ และก็เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้ จากนั้นเงินทำบุญส่วนที่เหลือจึงนำมาใช้ในการจัดสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่สูงกว่า แปด เมตรนะครับเพื่อนๆ โดยข้างขององค์ท้าวเวสสุวรรณทางวัดได้ปลูกไม้มงคลเช่น ต้นล่ำซำ ต้นธรณีสารและก็ไผ่สีสุก ถือเป็นการแก้เคล็ดนะครับ แก้เคล็ดแก้ชงให้กับผู้ที่เข้ามาทำบุญ ในทางที่ดีนะครับเพื่อนๆ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะทำบุญที่ไหนก็ตามแต่นะครับ ก็ควรที่จะทำบุญกับพระในบ้านก่อนนั่นก็คือพ่อแม่ เพราะความกตัญญูเป็นสิ่งสำคัญนะครับ รวมถึงการพูดดีทำดีคิดดี ก็ต้องดีแน่นอนนะครับ จึงจะทำบุญขอ พระกับท้าวเวสสุวรรณได้สำฤทธิ์ผลนะครับ นี่ครับภายในบริเวณวัดก็จะเป็น รูปเกจิต่างๆนะครับ แล้วก็เทพต่างๆ เป็นเป็นไม้นะครับ เป็นไม้ทำจากไม้นะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย นี่ครับ เทพเซียนต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคล ตอนนี้เรามา กราบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่นะครับ แล้วก็พาเพื่อนๆมาชม งานศิลปะ ที่ทำจากไม้นะครับ สวยมาก เป็นองค์เทพต่างๆ แล้วก็เกจิอาจารย์ ตรงนี้ก็ก็จะมีดอกไม้เป็นดอกกุหลาบ ไว้ให้เราไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีคนจุดประทัดทั้งวันนะครับ เพราะว่า ใครขอพรแล้วสำเร็จเขาก็มาจุดประทัดนะครับ นี่ครับพาเพื่อนๆเข้ามาดู ภายใน ที่ วางวัตถุมงคลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆองค์ละสองร้อย ก็มี วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณก็มีนะครับ เป็น พระผง เหรียญก็มีเยอะครับ อยู่อยู่ราคาก็อยู่ประมาณสามร้อย สองร้อยนะครับ นี่ครับเป็นพระผงก็มี เป็นไม้ก็มีนะเพื่อนๆไม้เขาแกะอย่างนี้เขานิยมเอาไม้มาทำเป็นวัตถุมงคล นี่องค์ละร้อยครับ องค์ละสองร้อยก็มี นี่สวยนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพื่อนๆ นี่เป็นรูปก็มี เป็นรูปแบบตั้งบูชาก็มี องค์ใหญ่หน่อยก็มีนะครับเพื่อนๆสวย ราคาก็อยู่หลักพันนะครับถ้าเป็นองค์องค์นี้ นี้ก็ประมาณ สามร้อยอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆนี่ร้อยเก้าเก้าสวยนะ ปีสองห้าสองเก้านี่ห้าสิบครับห้าสิบบาท ราคาน่าเก็บครับถือว่ายังราคาไม่ไม่แรงนะครับ อนาคตไม่แน่นะครับอาจจะสูงนะครับ สวยครับเพื่อนๆชอบแบบนี้นะชอบที่เป็น รอยองค์นี้ครับ นี่ครับ ห้าห้าร้อย หรือห้าร้อยก็สวยนะห้าร้อยหรือห้าพันเมื่อกี้ดูไม่ทัน <laughs> ขออภัยนะครับเพื่อนๆ เอ๊ะห้าร้อยนี่หรือว่า <laughs> ก็ราคาโอเคอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ของวัดสุทธาก็กำลัง คนกำลังเข้ามาไหว้เยอะนะเพื่อนๆแล้วก็อยู่ในกรุงเทพด้วย นี่เป็นผ้ายันก็มี ราคายังไม่สูงนะเพื่อนๆ ไม่แน่นะครับถ้าเรารีบมาเก็บก็อาจจะต่อไปก็อาจจะมีราคานะครับ น่าสนเหมือนกัน เพราะว่าคนกำลัง คนกำลังไอ ชอบกำลังขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นพระประจำวันนะครับ เป็นพระประจำวันเราเกิดวันไหนเราก็บูชาไป นี่ครับ สามร้อยเพื่อนๆเป็นท้าวเวสก็มี ก็มีทั้งพระผงแล้วก็ท้าวเวสนี่แหละครับหลักๆแล้วก็มี วัตถุมงคลจากวัดอื่นเขาก็เอามาวางด้วยนะเพื่อนๆนี่ทำจากผงธูปนะฮะ จากวัดอื่นก็มีครับ มันมีหลากหลายนะที่นี่แต่หลักๆก็จะเป็นท้าวเวสนะเพื่อนๆแต่ราคายังไม่สูงมากนี่ก็ สองพันห้าร้อย นี่สวย สองพันห้าร้อย คือราคายังไม่แรงอ่ะ ยังไม่แรงมากนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ร้อยยี่สิบนี่สวย ร้อยยี่สิบนี่ท้าวเวสนะนี่ ร้อยยี่สิบ อู้สวยมากเลย ถือว่าราคายังไม่สูงมากนะ รีบมากันเลยเพื่อนๆคนก็กำลัง มาไหว้เยอะนะที่นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน สำหรับ วัดสุทธานะครับ อยู่ อยู่ซอยตากสินสิบเก้าเพื่อนๆมาได้เลยอยู่ในกรุงเทพนี่ นี่ก็สองร้อยยี่สิบเองนะ สำหรับวัตถุมงคลท้าวเวส สองร้อยห้าสิบก็โอเคนะครับนี่สวยๆทั้งนั้นเลย ก็ออกแบบได้สวยนะครับ และพิธีพุทธาภิเษกก็ระดับเกจิมาทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับที่เป็นองค์องค์ สวยมากเลย จะมีสีออก ดำๆก็มีนะครับแล้วก็สีทองทอง เนี่ยหลักร้อยอ่ะเพื่อนๆหลักร้อยอ่ะ พูดง่ายๆถ้าตอนนี้ หลักร้อยอะครับต่อไปไม่แน่นะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณก็กำลังมาแรงนะครับเพื่อนๆใครที่ชอบ ก็มากันได้ราคายังไม่สูงไงที่แนะนำเพราะว่าราคายังไม่สูง นี่ครับเป็นพระผงก็มี เยอะครับที่นี่มีวัตถุมงคลเยอะมากนี่ครับสามร้อยก็มี คนก็มาเช่าบูชากันเยอะเหมือนกันนะครับเข้ามาเรื่อยๆครับ ผมว่าต่อไปราคา ราคาขึ้นแน่นอนครับ เพื่อนๆก็รีบมากันได้นะครับมาเช่าบูชา วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณได้นะครับเพราะราคา จากทางวัดตอนนี้ยังไม่สูงนะครับ ถือว่าเป็นราคาน่าเก็บนะครับเพราะว่ามีอนาคตแน่นอนครับ เพราะคนกำลัง เหมือนนิยมอยู่นะครับนิยมท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็มาขอพรสำลิดผลนะครับเพื่อนๆ ก็เลยเป็นที่ ต้องการของผู้คนอยู่นะครับตอนนี้ผมว่าน่ามาเช่าบูชาเก็บไว้นะครับสำหรับ ใครที่ชอบวัตถุมงคลนะครับ ถือว่าของวัดนี้ยังไม่ ยังราคายังธรรมดาอยู่ครับอนาคตไม่แน่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าคนมาเริ่มมาเยอะแล้วนะ หลังจากที่ผมไป วัดจุฬามณีมาก็มาเห็นที่นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับคนมาเยอะมากเพื่อนๆ ในแต่ละวันนะครับแล้วก็อยู่ในกรุงเทพด้วย อยู่ฝั่งธน ก็คนก็เลยมาไปมาสะดวกครับ ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้หลายอย่างเช่นเรื่องไม้แกะสลักหัวโขน กราบพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดนะครับเพื่อนๆอยู่หลังองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเข้าไปชมได้ครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นฤาษีร้อยแปดพระองค์ใน อิริยาบถต่างๆนะครับสอนให้ทำแต่ความดีและทางวัดได้จัดพิมพ์เป็นหนังสือตำนานฤาษีร้อยแปด ก็รวบรวมโดยพระพิสารประชานาถนะครับนำเสนอเกี่ยวกับความเป็นมาของแต่ละองค์ เน้นสาระด้านความรู้เป็นสำคัญซึ่งหนังสือดังกล่าวประชาชนก็สามารถหาซื้อได้ที่วัดสุทธารามนะครับ รายได้จากการทำบุญเพื่อนำไปใช้ในสาธารณกุศลต่อไปนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อมาถึงวัดแล้วก็ควรเข้าไปไหว้พระประธานศักดิ์สิทธิ์ของวัดก็คือหลวงพ่อฉิมนะครับเป็นอันดับแรกเพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อตนเองและครอบครัวนะครับเพื่อนๆ เจ้าหน้าที่ที่มาดูแลบริเวณวัดส่วนใหญ่ก็เป็นอาสาสมัครจากหลายภาคส่วนมาช่วยกันนะครับ นี่ครับสวยนะครับ เข้ามากราบขอพรด้วยนะครับแล้วก็มาชม ตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดประทัดนะครับเพื่อนๆ จุดประทัดใครที่มาบนบานไว้ประสบความสำเร็จเขาก็จะมา จุดประทัดตรงนี้ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ จุดให้นะครับเพื่อนๆนี่ครับตอนนี้ก็กำลังจะจุดประทัดอยู่ครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆมากันได้นะครับ มาเช่าวัตถุมงคลมากราบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณได้นะครับ ที่นี่ก็ คนยังไม่แน่นมากนะครับเพื่อนๆแต่ก็มาเรื่อยๆนะ ไม่น้อยเหมือนกันนะมีทั้ง ตำรวจทหารนางพยาบาลมานะวันนี้ผมดูแล้ว ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณที่ วัดสุทธา อยู่ตรง ซอยตากสินสิบเก้านะครับเพื่อนๆก็มากันได้ครับ นี่ครับจุดประทัดแล้วครับ